เก็บเครื่องสำหรับเก็บเครื่องคันนี้
ตัวนี้เป็น57ชัก3ครับ เรือนใช้เป็นของ CBR 150ครับผม
อันนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับผมต้องสตาร์ทตีนนะ โอ้ยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lelerracing นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับไมค์แล้วนะครับผม ก็ อยู่ในช่วงรีวิวอีกแล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็อย่าง ที่พูดไปคลิปที่แล้วเลยนะครับผมว่า เราจะพาไปชม112พี่น้องนะครับ วันนี้เราเมื่อกี้คลิปที่แล้ว เราได้รีวิวรถพี่ไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมรถน้องบ้างโอเค รถจะเป็นมาทรงไหนเดี๋ยวไปติดตามเอาไป โอเคนะครับผมสำหรับรถน้องมันก็ น้องมันไม่กล้าออกกล้องนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมพี่มันเหมือนเดิมนะไอสุดหล่อ เฮ้อยู่กับมันเลย
สวัสดีครับ
อยู่กับกายแล้วนะครับผม
ไกลครับผม
กายเป็นเพื่อนผมเองนะวันนี้แต่คันนี้เป็น รถน้องมันนะครับผมแต่ว่าน้องมันเขินนะครับผมไม่กล้าออกก็เลยให้พี่มันมา บอกรายละเอียดแทนนะ
ครับผม
สำหรับคันนี้ก็ เรียกว่าเป็นรถตรอนะ
ใช่ครับผมรถรอ
ขี่ไปเรียนไหมหรือว่าอะไร
ขี่ไปเรียนครับขี่ไปเรียนไปจอดหอเพื่อน
อ๋อ
ครับผม
ขี่ไปเรียนจนทำเพื่อน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวพาไปชมอะไรดีกว่า มาชั้นล่างก่อนก็ได้ข้างล่างก่อนก็ได้
ครับผม
แล้วก็ สำหรับคันนี้ก็ ปั๊มเดิมนะครับผมสำหรับปั๊มล่างใช้เป็นปั๊มเดิม
ครับ ครับผม
แล้วก็สายเบรกเดิม
ครับผม งั้นปลอดภัย
ในปลอดภัย แล้วก็อย่างว่าแหละเน้นประหยัดนะสำหรับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสภาพภายนอกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม
ครับผม
ส่วนมากเขาจะเน้นลงไปที่เครื่อง
ใช่ครับผม
โอเคบอกโช้คเดิมมันติดมาอย่างงี้ไหม
ใช่ครับผม
บอกโช้คเดิมเลย
บอก ครับผมเดิมไม่เคยทำสีเลย
อย่างว่าครับผมเป็นรถ ใช้งานนะอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมายครับผม
ครับผม
แต่เครื่องมีทีเด็ดให้ชมแน่นอน
ครับผม
แล้วก็มานี่เลยน็อตยึดปั๊ม2ตัว
น่าจะตัวละ30 บาทครับผม
เป็นงานของอะไรครับ
งานทั่วไปครับตามร้านอะไหล่ทั่วไปเลย ครับผม
2ตัว60 บาท
ครับผม
แล้วก็มาที่จานครับจะเป็นจานมิลลิ่ง
มิลลิ่งทั่วไป
ทั่วไปเหมือนคันพี่มันเลย
ใช่ครับผมร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับ
ร้อยกว่าบาทเหมือนกันแล้วก็เก็บน็อตเลสนะครับผม
ครับผมไม่เหมือนกันด้วยลายไม่เหมือนกันด้วย ครับผม
เรียกว่าดมน็อตนะ
ครับผม
มี2ลายนะครับผมลายอันนี้กับลายนี้
ครับผม ครับผม
สำหรับน็อตจานนี้เท่าไหร่ครับอยู่ประมาณเท่าไหร่ราคา
น่าจะตัวละ20ประมาณนั้นครับ
ตัวละ20 บาทนะสำหรับคนงบประหยัดก็ร้านอะไรทั่วไปมีเลย
ครับผม
แล้วก็มีบูท
บูทเป็นของนักคมครับอันนี้
ซ้ายขวา
ใช่ครับผม700 กว่าบาทครับผมแค่บูทนะครับ
700 กว่าบาท แค่บูทนะ
ครับผม
งานนาคมนะครับผมเรียกว่า
สวยๆเลย
เนียนๆงามวับเลย
ครับผม
สำหรับงานนาคมขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมสำหรับ ชื่อนี้ครับเสียไม่ได้ แล้วก็ดุมหน้าครับสำหรับดุมหน้าเป็นดุมเดิม
ครับผม ดุมเดิมครับ
ก็ เรียกว่า
ติดรถมาเลย
เขาเรียกว่าอะไรวะ แบดแบดนะ
ครับผม
ไม่ดิบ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 
ดิบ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 
ดิบดิบโอ้โหไอ้เหี้ย
ดิบดิบครับ
ต้องอาจจะติดขัดนิดหน่อยอะต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ครับผม
ดุมหน้าเป็นงานดิบเลยครับดิบๆไปเลยก็ติดรถมา
ใช่ครับผม
โอเคแล้วก็มีบูทล้อเราไอ้บูทสองข้างเราบอกไปแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็สลับวงล้อคันนี้นะครับผม
เรื่องของโมราดครับโมราด
มูราด
สเปน
สเปน
1.4 หน้าหลัง
ขอ17
ครับผม
เรียกว่าสีอะไรครับสีนี้
จะเป็นสีทองเข้มทองเข้มยิงสายกลางครับผม
ทองเข้มยิงสายกลางนะประมาณนี้เลยนี่
ครับผม
มูราด
ครับผม
สำหรับวงล้อหน้าหลังนี้เท่าไหร่ครับ
น่าจะ800 กว่าบาทครับผม
800หน้าหลังเลย
ครับผม
แล้วก็ยางหน้าครับยางหน้า
อย่างหน้าคาเมล50/90ครับผมขอ17
คาเมล50/90ราคาก็ประมาณ 200คาเมลมันน่าจะ200ทุกไซส์
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็มาข้างบนนะตะกร้า
ตะกร้า ครับผมตะกร้าซื้อใหม่ครับ200ครับ
ซื้อมา200
ครับผม
แล้วก็มี สลับชุดสีคันนี้เรียกว่าเป็นสีแดง
แดงแก้ว
แดงแก้ว
ซื้อใหม่ครับคันนี้ซื้อทั้งคัน
เบิกใหม่เหมือนกัน
ครับผม
ชุดสีแท้ไหมครับ
ไม่เทครับ
อ๋อเบิกทั้งคันเลย
ใช่ครับผม
มาโดนไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4-5 พันครับ
4-5 พันทั้งคัน
ครับผม
สำหรับคันนี้ต้องนี่ครับ ทีเด็ดเลย สภาพภายนอกอาจไม่เท่าไหร่นะครับแต่เครื่องนี้แฝงแน่นอนนี่มีคลัตช์มือด้วยนะครับผม นี่
ครับผม
เดี๋ยวคลัตช์มือนี่ใช้เป็น คลัตช์ของอะไรครับ
ของ125ครับ ชุด
ทั้งชุดเลย
แปลง 125ครับ
ชุดแปลงยามา
ใช่ครับผม
แล้วก็การเบรกก็เป็นทั่วไปเลย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเครื่องนี้ มีทีเด็ดแน่นอนครับเดี๋ยวไปชมทีหลังเดี๋ยวเรามาดูอะไรนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีฝาแครงครับ
ต่อคันนี้ยิงทรายครับ
ยิงใส่ซีดิบเลย
ใช่ครับผมเน้นดิบๆคันนี้
ดิบไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็ยิงมาเท่าไหร่ครับสลับซ้ายขวา
ใช่ครับ อันนี้ยิงกันเองครับ
ยิงกระเด้งแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วมีอะไรมีใครเจ็บอะไรไหมครับผม
ไม่มีครับผมก็เลยยิงครับ
อ๋อ <laughs> ผมเลยยิงนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มี หยอดใหม่ไหมหรือว่ามันอยู่อย่างงี้แล้ว สลับสีไอ
น่าจะหยอดใหม่ครับหยอดใหม่
หยอดใหม่
ครับผม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่ายางพักเท้าหน้าเนาะ
ยางมะพร้าวครับ
เท่าไหร่ครับสำหรับนี้
น่าจะคู่ละ60ซ้ายขวา60
ใช้ร้านเคน่าจะมีนะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่หน้าวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะครับผม
ครับผม
ก็เป็นร้านอะไรต้นๆของ
ครับผม
สุรินทร์เลยนะโอเคแล้วก็มาที่สำหรับท่อของคันนี้นะครับผม
ท่อพาหมกครับ
ท่อเดิมพาหมุก
ใช่ครับท่อเดิมมาพาหมก
ผ่ามาเท่าไหร่ครับผม
1,400ครับ 1,400
นี่เดี๋ยวเรามาดูโลโก้มกท่อเดิมนะครับผมเป็นท่อเดิมผ่า มา 1,400แล้วก็คอท่อนี่กี่มิลครับผม
ครับผม แล้วก็ไล่มา28ครับ28มา30แล้วก็ออก32ครับ
28 30ออก32นะครับผมเป็นคอไล่ระดับมานะ
ครับผม
แล้วบางท่อเป็นบางท่อเดิม
ใช่ครับ
ปกติเลย
ติดรถมาเลยไม่ได้เบิกใหม่
แล้วก็พักเท้าหลังครับผมพักเท้าหลังสีส้มด้วยโคตรเฟี้ยวนะสีแบบแจ๊ดมาก
ครับผม
แสบดากนะสีแบบแสบดากมาก พักเท้าซ้ายขวานี่เท่าไหร่ครับหรือว่ามาแค่ยางวะ
มาแค่ยางครับ60 บาทเหมือนกันครับ
60 บาทเหมือนกัน
ซ้ายขวา
แล้วก็มาที่ arm ครับผม
arm เดิมครับ
arm เป็น arm เดิม
arm เดิม
arm เดิมเลยงานดิบๆไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีน็อตเพลาก็น่าจะเป็นน็อตเดิม
เดิมเลยครับ
เดิมหมดหางปลาก็หางปลาเดิมนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีมือลิงมือลิงนี้จะเป็น
ของหนุ่ยครับ
เหมือนกันนะน่าจะงานเดียวกันกับของพี่มันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกันครับ
ราคานี่เท่าไหร่ครับ
100 กว่าบาทเหมือนกันครับ
100 กว่าบาทเหมือนกันทั้งชุดนี่เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็มีก้านเดิม
ครับผมอันเดิม
ก้านเบรกเป็นก้านเดิมแล้วก็ยึดดำก็ยึดดำเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
ฝาดำก็ทำสีใหม่ดูความเงาแล้วน่าจะสำนักเดียวกับของพี่มันเหมือนกันครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ดุมหลังก็เป็นดุมเดิม
เดิมๆนะครับ
ดิบๆนะ
ดิบๆดิบ
มันทำสีมาหรือว่ามันเป็นงี้ปะ
ๆไม่มั่นใจมันครับ
สีมันดูออกสีมันความร้อนนะครับผมน่าจะเริ่มพองบ้างครับ
ใช่ครับ ใช้งานมาแล้วครับ
เริ่มพองแล้ว แล้วก็มาบูทหลังครับ
บุญหลังเป็นของหนุ่ยเหมือนกันครับ
ซ้ายขวาเอ้ยแค่ฝั่งขวานี่หว่า
ใช่ซ้ายขวาครับคันนี้อันนี้ของมันคนละอันกับอันนั้นนะครับ
อ๋อ ถ้าฝั่งนี้มันจะอยู่เล็กๆฝั่งนี้
มันแทบมองไม่เห็น
นี่
ซ้ายขวา
สเตอร์แม่งเล็กจัดเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ สำหรับโช้คหลังก็เป็นโช้คเดิม
โช้คเดิมอันนี้เป็นของ110ตัวใหม่ครับ110 LED ตัวใหม่โช้คนี้
โช้คเดิม LED ตัวใหม่
ครับผม
แล้วก็ได้ใส่หัวโหลดไหมหรือว่าปกติเลย
ไม่ได้ใส่ครับ เดิมๆเลยครับ
ก็ดุมสเตอร์เป็นดุมร้อยนะครับผม
ครับผม
ก็อย่างว่าครับดุมร้อยนี่สามารถใส่สเตอร์ได้เล็กมากเล็กมากเลยครับผม มันเป็นสูตรของเด็กเด็กเด็กว่า รถแรงๆนะครับผมรถแรงๆเขาเลือกใช้กันโอเคมาที่ยางหลังครับ
ยางหลัง50/100ครับคาเมล
คาเมล50/100เหมือนกัน
ครับผม
เส้นก็200เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ โซ่สเตอร์นี้ใช้กี่ฟันครับ
โซ่สเตอร์ข้างหน้า14ครับข้างหลัง24เอ้ย25ครับ25
นี่มาดู เรียกว่าเล็กจัดนะครับผมให้ตากล้องถ่ายอันนี้มันเกือบเล็กจัดนะดูนะ
14 25 14 25ครับ
ทีเด็ดแน่นอนครับผม14 25โอเคแล้วก็มาที่ขาตั้งเป็นขาตั้งเลสทั่วไปเลย
ใช่ครับงานชุบทั่วไป
งานชิวทั่วไปนะครับผม ถ้าประมาณราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับขาตั้ง
100 กว่าบาทครับประมาณนี้
100 กว่าบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคมาที่ข้างบนครับมาที่เบาะครับผม
เบาะเก่งเหมือนกันครับเก่งสุรินทร์500 บาทครับเบาะเชียง
ปาดมา
ปราบเชียงเลย
ทรงเดียวกันเลย
ซื้อขาดเลยซื้อขาดเลยครับ
อ๋อเอาเรียกไปซื้อมาที่ร้านเลย
ใช่ครับซื้อมาที่ร้าน500 บาทใช่ครับผม
500 บาท ทรงอะไรครับนี่ทรงเดียวกันไหม
ทรงบางเหมือนกันครับ เหมือนกัน
เฟียนะแล้วก็มีสำหรับคันนี้ก็เรียกว่ามีพักเท้าเอ้ยมีการตกด้วยนะครับผมตรอมาครบเลย
กันตก มีประสบการณ์นิดหนึ่ง
มี ลายเซ็นทางหลวงด้วยครับผม แล้วก็มาที่เก็บเครื่องครับผมเก็บเครื่องสำหรับเก็บเครื่องคันนี้
ตอนนี้เป็น57ชัก3ครับ
เครื่องเป็น57ชัก3
ครับ
จบจาก สำนักไหนครับ
ช่างก้อยสุรินทร์เหมือนกันครับ
ใช้สำนักเดียวกันกับคันของพี่มันเลยนะครับผมช่างก้อยสุรินทร์
ใช่ ครับผม
แล้วราคาทางเครื่องนี้จบมาที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ20,000ครับ
อยู่ที่ 20,000ต้นๆนะ
20,000 ใช่ครับผม
สำหรับราคานี้
ใช่ครับ
รวมชุดแปลงครับแล้วก็ทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
57ชัก3
ใช่ครับผม
โอเค
เรือน
เรือนเลยว่าเรือน ไปดูสเต็ปเรือนกัน นั่น
เรือนใช้เป็นของ CBR 150ครับผม
ปากเท่าไหร่ครับสำหรับเรือน 10R
ปาก30มั้งครับ30
ปาก30แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับเรือน
900ครับผม
900แล้วก็อย่างถ้าตากล้องดูถ่ายฝั่งนู้นมันจะมี
สายระบายเจาะสายระบาย
เจาะใส่สายระบายนะครับผม2ตัว
ครับผม
สำหรับชุด ที่เจาะใส่สายระบายนี้ จบมาที่ช่างก้อยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับจบที่โรงกลึงครับโรงกลึง
สั่งทำเอาอีกที่หนึ่งเอามาทำอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถ้าแปลงหมดไปเท่าไหร่ครับ
500ครับ
500 ได้มาทั้งชุดเลยใส่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับได้ทั้งสายใช่ครับผมพร้อมใส่เลย
โคเฟียนะครับผม โอเค เดี๋ยวว่าให้กายติดเครื่องให้ชมกันหน่อย
คันนี้ต้องซ่อม
อันนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับผมต้องสตาร์ทตีนนะ ครับท่อนี้ผ่าเลยครับ
ขาหมกครับผม
แล้วก็น้ำมันครับสำหรับน้ำมันคันนี้
ใช้ E85 ครับน้ำมัน E85
น้ำมัน E85
ครับผม
รถแรงก็ใช้กันนะครับผมสำหรับน้ำมันนี้เครื่องอาจจะเย็นๆหน่อยนะครับผม
ใช่ครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปที่นี้นะครับผมเดี๋ยวให้ กายมันฝาก Facebook หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวขึ้นไว้
เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้เลยเดี๋ยวก็เทียบกันเลยนะครับผมสำหรับ
ได้ครับ
Facebook ของกายแล้วก็ผมนะครับผมสำหรับใคร เรียกว่าสนใจอยากสอบถามอะไรก็เดี๋ยวทักมันไปถามเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ จบการรีวิวไปเท่านี้นะครับผม สำหรับคันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเอานะครับผมโอเค ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ